สวัสดีครับ แอดทวี ศรีมูล ยุคปัจจุบันนะครับ บ่ว่าเป็นสินค้าต่างๆ นะครับ อุปโภคบริโภคนะครับ ได้ปรับโตขึ้นอย่างสูงเลยนะครับ และที่นี่นะครับ น้ำมันเก่านะครับ จะปรับโตขึ้นแบบใดนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ราคาปี๊บละ 570 บาทนะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับ อิหยังอิหยังกะแพงขึ้นนะครับ หรือว่าปรับโตขึ้นนะครับ เราเฮาไปเบิ่งกันนะครับว่าแอดจะนำน้ำมันพืชไปขายนะครับ แล้วราคานะครับ จะปรับโตขึ้นจักบาทนะครับ สำหรับราคานะครับ ไปขายมาแล้วนะครับ จากเดือนที่แล้ว 570 บาทนะครับ ต่อปี๊บนะครับ เดือนนี้นะครับ พุ่งไปนะครับ 620 บาทนะครับ ต่อมานะครับ แอดจะให้ความรู้นะครับ สถานที่แอดไปขายนะครับ ก็คือสถานที่รับซื้อของเก่านะครับ ตามพื้นที่ต่างๆ ของจังหวัดนะครับ ก็ขอให้ FC นะครับ นำไปขายได้ในสถานที่นี้นะครับ สำหรับการเก็บน้ำมันนะครับ เฮาก็ได้จากการที่ว่าเฮาทำอาหารต่างๆ นะครับ เฮาก็เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าน้ำมันที่เฮาเก็บนะครับ มันก็บ่บูดเสียหายนะครับ หรือระเหยไปใดนะครับ เวลาเฮาทำอาหาร เฮาก็พยายามนะครับ ให้มันหาที่กองไว้นะครับ แล้วเฮาก็กองให้มันใสๆ นะครับ เฮาก็มีถังนะครับ แล้วก็เตรียมไว้นะครับ ใส่แกลลอนน้ำมันเก่าก็ได้นะครับ การสะสมเล็กผสมน้อยนะครับ มันก็จะเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆ นะครับ เฮาก็ลืมไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เพราะว่านะครับ การทำอาหารของเฮาแต่ละครั้งนะครับ ก็ต้องใส่น้ำมันพืชนะครับ แต่เวลาเฮาเฮ็ดเสร็จนะครับ หรือว่าทำอาหารเสร็จนะครับ เฮาก็ต้องเททิ้งหรือว่านำไปล้างนะครับ แต่ส่วนหนึ่งเฮาก็เก็บไว้นะครับ เพื่อจะนำไปขายนะครับ เก็บในส่วนนี้ไว้นะครับ ต่อมานะครับ วิธีการนำไปขายนะครับ ก็คือทางร้านรับซื้อของเก่าของแอดนะครับ จะใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือจะมีปี๊บนะครับ ถ้าเฮาซื้อจากปี๊บจากร้านขายของเก่าจะราคา 20 บาทนะครับ แต่ถ้าเฮาไปหาซื้อจากที่อื่นนะครับ เฮาก็เตรียมปี๊บของเฮาไปนะครับ จะได้ราคา 10 บาทนะครับ ลดลงนะครับ กับถือว่าเป็นการที่ว่าเงินตัวนี้เฮาเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ขอให้เตรียมปี๊บไปนะครับ สำหรับสถานที่ที่ว่ารับซื้อเป็นปี๊บนะครับ การเตรียมการต่างๆนะครับแอดก็จะให้ความรู้แบบนี้นะครับ เพราะว่าบางที่นะครับ FC หรือว่าท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมบ่รู้นะครับก็แอดก็จะได้แนะนำนะครับสำหรับข้อมูลนี้ก็ได้บอกนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงครับ